Laufen dann ganzen Tag hier, ne?
สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองโรเซนบวกนะ ก็เป็นเมืองของติดฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะ ฟอร์ดานะ แต่ว่าเมืองเนี้ยชื่อเมืองนี้มันจะมีอยู่หลายเขตหลายเมืองเนาะ มันก็จะบอกว่าอยู่ฝั่งไหนเนาะ แต่อันนี้เจ้าอยู่เขตฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตนะ ตอนนี้สามีกำลังดู Stadtplan ว่าเราจะขี่จักรยานไปทางไหนบ้างได้บ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูในเมืองกันว่าเรามีเขามีเมืองสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวที่เราผ่านมาก็สวยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน วันนี้เราได้จอดรถที่ ที่จอดรถธรรมดาเนาะ แบบเขาให้จอดได้หกคันเนาะวันนี้ แล้วก็ไม่ได้เสียเงินนะ เดี๋ยวเราไปขี่จักรยานรอบเมืองกันว่าเราเขามีอะไรบ้าง นี่เราถึงในเมืองแล้ว สะพานข้ามเมือง มันจะมีฝั่งตลาดเก่ากับตลาดใหม่เนาะ คนละฝั่งกัน ฝั่งนี้ตลาดเก่านะ แต่ฝั่งโน้นตลาดใหม่นะ ที่เขาสร้างใหม่ต้องขออภัยด้วยนะ ลมแรงมากเลย ตอนใจขี่จักรยานเนาะ แล้วตอนนี้ก็เป็นแม่น้ำ เป็นคลองนะ เดี๋ยวเราวนหาที่ขึ้น นี่บ้านเก่าทั้งนั้นเลยนะ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีขึ้นไปเนาะ แต่สวยอ่ะเพื่อนดูบ้านหลังนี้สิสวยมากเลยอ่ะ นี่มีร้านไอศครีมด้วย สามีผ่านไปนะคะกลับแน่นอน เป็นเมืองใหญ่นะ แต่เงียบมากเลย คนก็เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันเหมือน เหมือนมันร้านค้ามันเงียบมากเลยอะ ระหว่างทางนะเขาก็มีรูปภาพปั้น นี่บ้านหลังนี้สวย อายุมากแล้วนะ เก่ามาก เหมือนร้านค้าปิดมาก ปิดตัวลงมากเนาะ ไม่ค่อยมีคนเดิน น่าเศรษฐกิจเนาะ น่าจะแย่มากเลยอะ ร้านค้าปิดเยอะมาก ดูเพื่อนๆตึกหลังนู้น ตึกนู้นสูงอยู่บนยอดเขาเลย ดูวิวด้านบนคงจะสวยมากเลยนะ มองลงมาข้างล่าง อ่า สองคนตายายเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอารถจักรยานสามีไปด้วย สามีจอดไว้ไม่มีคนขี่ สามีขึ้นไปดู ราคาที่จอดรถนะ นู่น มีตู้อยู่ตรงนู้นเนาะ เครื่องซื้อตั๋วเนาะ แต่เราไม่ได้จอดตรงนี้นะ วันนี้เราจอดอีก ที่หนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็เราขี่จักรยานมา ก็ประมาณสัก สองสามกิโลเนาะ ห่างจากที่อันนี้นะ แต่นั้นเงียบมาก อยู่กับธรรมชาติจริงๆเนาะ ดูสิเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยอะ แม่ ดอกคาสตาเนียนเนาะ สีชมพูนู่น เห็นปะ แต่คาสตาเนียนพันธุ์นี้จะกินลูกไม่ได้เนาะ จะเป็นพันธุ์ที่เขาเอาไว้เม็ดเอาไว้ใส่ที่ว่าเขาบางคนเขาจะเอาไปใส่ใน เอาเดินใส่ถุงแล้วก็ นั่งแล้วก็เดินเอานวดเท้าอะไรประมาณนี้นะ เขาชอบเก็บไปตอนเวลาเม็ดมันแก่แล้วนะ ที่มันร่วงตามถนนนะ เขาก็จะเก็บไป แต่ดอกเขากำลังสวยเลยนะ สีชมพู พันธุ์นี้ก็จะมีอีกสีหนึ่ง มันจะมีสีขาวกับสีชมพู แล้วก็จะมี สีขาวด้านใน เอ่อ ด้านนอก แล้วก็มีสีชมพูด้านใน อีกพันหนึ่งนะ นี่เขาปลูกผักขายนะ ดูสิ สลัดกำลังงามเลย โคลาบี้กำลังงาม นี่เขาก็จะเป็นซุ้มอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นซุ้มอย่างเงี้ย เขาจะปลูกพวกมะเขือเทศแตงกวาเนาะ นี่ โอ้ สตรอเบอรี่ ขายผักสดด้วยเห็นไหม อันนี้หมู่บ้านที่ใจมาจอดรถเนาะ ก็ดูสิ ไม่ใหญ่มากนะ ดู เล็กนิดเดียวเอง นู้นที่จอดรถเรา ใกล้จะถึงแล้ว แต่เราว่าจะเข้าไปในหมู่บ้านอีกเนาะ ไปขี่จักรยานดูในหมู่บ้านเขาว่ามีอะไรบ้าง เราจะไม่แวะที่จอดรถก่อนนะ เดี๋ยวเราแวะที่หมู่บ้านเขาก่อนว่ามีอะไร หมู่บ้านที่ใจอยู่น่าจะไม่มีห้างสรรพสินค้าอะไรเลย ดูเงียบมาก น่าจะ
Ne?
รู้สึกเหมือนจะไม่มีร้านค้าเลยอะ มีแต่บ้านจริงๆ เหมือนกับคนที่เขาทำไร่ทำสวนเนาะอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็จะไปซื้อของที่ในเมืองที่ใจมาพาไปดูเมื่อกี้นี้นะ แต่บ้านแต่ละหลังใหญ่มาก กำลังตัดหญ้าเราก็จะไปถนนที่เราจอดรถแล้ว Ja, in Sorgen hier. อันนี้ที่ทิ้งน้ำเรามาดูที่ทิ้งน้ำเนาะว่าอยู่ตรงไหน นี่สำหรับรถบ้านแต่รถเราจอดอยู่นู่นมาถึงที่จอดรถเราแล้ว วันนี้เรามีเพื่อนบ้านเยอะ สามีบอกไปไว้เถอะ ไปต่อถนนถีบจักรยาน ไม่แวะบ้าน ใจคิดว่ามีโอกาสเดินลงไปข้างล่างได้ นี่ไง อุ้ย สวยมากเลย นะมีคนเดินลงไปแล้ว นี่ มีถนนเดินเล็กๆ เสียงนกกุ๊กกู กุ๊กกู น่า อ่าว่าเพื่อนๆ ระวัง นี่เปลนเนสเซ ตำแยฝรั่ง มามุ้ยฝยะฝรั่ง แต่กินได้นะ ยอดเขากินได้ ใจเอาไปทำ เหมือนคล้ายๆสปินาชเนาะ เหมือนผักขมอะ อร่อยนะ ทำ ทำซุปนะ ใจยังไม่มีเวลาลง คลิปนะ เดี๋ยวใจถ้าใจอยู่ว่างๆ เดี๋ยว ใจกลับไปจากบ้านจากเที่ยวนะ ใจจะทำ ซุป เบลนเนสให้ ให้ดู นี่สวยมากเลยอะ ดูดิ น้ำ บรรยากาศ โอ้ยเสียดาย ที่นี่เขาไม่ให้ตกปลา ไม่มีบัตรห้ามตก อุ๊ย ชิบ นี่ อุ๊ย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  นี่ อืม ถ้า เรานี่อย่างดื้อเลยเนาะ บรรยากาศดี แต่เสียดายเล่นน้ำไม่ได้ เขาไม่ให้ลงเล่นเนาะ ชมบรรยากาศได้ ไม่แล้วช่วงนี้ก็ยังอากาศยังไม่ร้อนพอที่จะเล่นน้ำเนาะ ตอนนี้ก็แค่ สิบเก้า องศาเนาะ แต่มีแดด แต่น้ำก็คงน่าจะประมาณ สิบสาม ประมาณนี้นะ เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหลไหม โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยอะ ท้องฟ้า เมฆสีขาวสวย เพื่อนๆใจเจอดอกแคนะ ดอกแคที่เยอรมันนะ แต่ใจไม่มีปัญญาเอาอ่ะ มันสูงเหลือเกิน ดอกกำลังบานเลย เพื่อนๆเห็นไหม สูงมาก เหมือนหมามองแหงนเครื่องบินเนาะ โอ้ย ช่วงนี้มันกำลังบานเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆ ดอกเขาน่ะสวยมาก กลิ่นหอมกินได้นะเพื่อนๆ อันนี้เป็น ไร่ข้าวสาลีเนาะ กำลัง ออกรวงเลย เห็นไหม แต่ข้าวบาเล่อีกแปลงหนึ่งเนาะ มันไกลเกิน เป็นไงเพื่อนๆ ชมบรรยากาศบ้านนอกเนาะ ก็ของประเทศเยอรมันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ